กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกันดาค่ะ <laughs> พัดแต่ดำไฮ่ดำนามา มีมื้อนี้แหละค่ะ สีเกลี้ยงๆ แน่หนังหน้าก็ได้ค่ะ ทาหูทาตา ทาตา ทาแก้มทาปากแหน่จักหน่อยนะคะ แต่ก็ซีดอยู่ แล้วก็มีนมนะคะ มื้อนี้มีนมค่ะ เอานมมานำ ปกติแหละถอดเก็บไว้อยู่เฮือน ย่านนมเปียกพี่น้องค่ะ สวัสดียามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย ลงมาหลกกล้าคือเก่าค่ะ ตอนนี้ประมาณ 6 โมงนะคะ 6 โมง ให้น้องชายไปไถนาถ่าแล้วค่ะ แล้วก็สิมาถอนกล้าถ่าคือเก่าค่ะ โอ้ย ชีวิตอีศรีกันดา ตื่นเช้ามาก็มาหลกกล้า อยู่นำไฮ่นำนาคือเก่าพี่น้องเอ๋ย ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนนะคะ อยากไปแต่ก็ไม่ได้ไปนะคะ หญ้าไฮ่นี่จะมาหลายตายแท้เด้ โอ้เนาะ ถอยดีนะคะ เป็นจังใดเนาะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ 30 แล้วค่ะ สิสิ้นเดือนแล้วพี่น้องเอ๋ย พรุ่งนี้ก็วันที่ 1 แล้ว ป๊าด นางดำนาเดือนหนึ่งเลยนะคะ ดำนาเป็นเดือนเลยนะเนี่ย หญ้าเงี้ยงปลาดุกมันหลายตายทีเดียว มานี่ก็หลาย ไผก็เริ่มสิดำไฮ่ดำนาแล้วค่ะ แต่วันนี้อากาศน่าจะเป็นใจอยู่เด้ มื้อนี้ครึ้มนะพี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นใจอยู่นะมื้อนี้นะ สาธุ ไม่แดดให้กับใครแน่ บัดมื้อสิบ่แดดบัดพี่น้องเอ้ย กล้าเนี่ยมันเหลือแต่ประมาณ 100 กว่ามัด 100 กว่ามัดก็ได้ไฮ่เดียวนะคะ คัน 100 กว่ามัด มัดกล้านางสีเดี๋ยวได้สองไฮ่นะคะ เออ อันนี้กล้าจ้างค่ะ ต้องทำใจค่ะ คันเฮาเฮ็ดเองเฮามันก็สิมัดใหญ่ อันนี้ของเขาเจ้ากำหนึ่งเนาะ มัดจ้างนะคะ ต้องทำใจนะคะ คือเบิ่งอันตะกร้าตาน้อยๆ อันเคิ่งเนาะ เคิ่งไฮ่นี่นะ อันนี้ก็คือเคิ่งไฮ่ไปเนาะพี่น้อง เพราะว่ากัน เขาเจ้าได้ประมาณ 200 กว่ามัด แต่ว่าตายาวๆ สุดของเจซีมัดเนี่ยได้แต่ 290 มัดนะคะ อันนั้นคือเต็มที่แล้ว คันนั้นให้เขาเจ้าหลกสิบ่ได้ 700-800 มัด ผมบ่ค่าตาหนึ่ง นางสีเฮ็ดมัดน้อยบ่เป็นนะคะ มัดใหญ่นะคะ เนี่ย ก็ต่างกันเวลาไปดำกัน ดำยากแน่ เพราะว่าหญ้ายกเขาเจ้าก็บ่ได้ค่อยอันนั้นออกให้เฮาพอปานใด ของเฮาหลกเอง เนี่ยเฮาก็เอาออกนะคะ เฮาก็ต้องเลือก ใครก็อยากเลือกดำแต่กล้าเจ้าของ โอ้ย ต้องได้ขยับตัง วันนี้เป็นผู้หญิงนิดหน่อยนะคะ ปกติแล้วก็เป็นแต่ผู้ชายนะคะ วันนี้คิดมื้ออะไรไม่รู้ เหมือนใกล้จากวันศีลปะคะ ใกล้จากวันศีลเลยนางสีกันดามื้อ มีนงมีนม ปกติแล้วก็ถอดนมเก็บไว้อยู่เฮือนนะคะ ย่านมันนมเปียก นมเน่า นมบูด มื้อน่ะไปถอนกล้าซอยหมู่กา ถอดนมไว้เพราะว่าลืมนมค่ะ บุญแต่หมาบ่คาบไป จนบ่ได้ลำลีลำไรน้ำหนังหนาเลยค่ะ เฮ็ดนาคือว่าอะไรจนบ่ได้กินฮอดยาคุมพี่น้องเอ้ย เมื่อย แต่ก็ไคอยู่ดอก ผัวก็ตายแหละ คือสิบ่ได้ถือผ้าคาดท้องดอกหวา เช้านี้อยู่กับลิซซี่ศรีกันดานะคะ พี่น้องคะ กับบรรยากาศดีๆ ท่งไฮ่ท่งนาค่ะ เหลียวไปทางใดก็มีแต่สีเขียว เหลียวมาทางนี้ก็เกือบเขียวค่ะ <laughs> โอ้ย คันมดคันกัดเนี่ย คนมีเสน่ห์อย่างเธอ อยู่ไหนก็ได้แฟนมาเติม มีคนอยากเข้ามาเพิ่ม ในห้องหัวใจเสมอ ไม่เว้นแม้คนอย่างฉัน ก็อยู่ในคอลเลกชันของเธอ ไผเนาะสิเข้ามา ฮ้องเพลงก็บ่แซ่บเด้เนาะ มีเอฟซีว่าฮ้องเพลงอีหยังคะ ลืมแล้วค่ะ ของเอื้อยดอกรักหรอคะ จำไม่ได้นะคะ ขอมาใหม่นะคะ ไม่รู้นางร้องได้หรือเปล่า พี่น้องคะ นับตั้งแต่มื้อนั้นมานางเฒ่าก็บ่ได้เห็นมาเลยนะคะ บ่แม่นยิงแข้วแล้วบ่คะ เออ เงียบหายตายจากนะคะ คันยามเฮ็ดเวียกเงียบหายตายจากนะคะ เออ คันบ่เริ่มเดือนใหม่พุ้นแหละนะคะ นางจะเสียนั่นคือว่าใด จะว่ากลุ่ม 2 เดือน แล้วก็บ่ได้โทรถาม แล้วก็นางก็บ่ได้โทรมาอีกค่ะ ปล่อยให้นางดูแม่ไปค่ะ ว่างอยู่ไหม ขอเวลาใจฉันหน่อย เดี๋ยวฮอดเดือนมาดิ้นรนจะให้ได้ 100 เหรียญอีกนะคะ บ่ได้มีผู้ซอยเด้อค่ะนางเฒ่า เออ บ่แม่นได้ 100 เหรียญแล้วสิกินแต่พ้องตาย บ่แม่นนะคะ ต้องดิ้นรนนะคะ แล้วแต่นะคะ ตัวใครตัวมันนะคะ ฝากบอกทาง FC ด้วยนะคะ ใครที่รักนางเฒ่านะคะ ไปปลุกนางมาถ่ายคงถ่ายคลิปหน่อยค่ะ โอ้ ไม่ได้อยากให้นางมาช่วยงานนะคะ เพราะว่านางมาช่วยนะก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย เออ พูดตรงๆเลย ฝากบอกนางด้วยนะคะ ถ้ารักนางนะ ปลุกนางมาถ่ายคลิปด้วยนะคะ เออ ไม่ใช่เอาแต่นอนนะคะ ไม่ใช่ว่าได้ 200 เหรียญแล้วพอกินตลอดชีวิต มันไม่ใช่ เอ้ย นางอันนี้ ขยับขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นเจ็ด 200 แล้วค่ะ ตุ้ยๆ กะโทรมาว่านางก็บ่ได้มาดอกค่ะ มื้อนี้นางสิไปลกเอาก้าเข้ามาดำนางว่า ทีแรกเพิ่นว่าสิมาซอยมื้อนี้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยดำไป ไปก็อยากแล้วอยากดำด้วยกันแหละ มันหากยากนำก้านี่แหละ ก้าบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เอาก้านี่คันสิมาถ่ามาคล้องฝนอย่างเดียวก็บ่ได้เด้อค่ะ เจ้ศรีนี่ คันสิเอาก็ต้องสูบน้ำเอาก่อนโลด ฝนตกมาแล้วก็มันจั่งได้ดำโลด บางคนเขาเจ้าก็บ่มีหนองเนาะ บ่มีสระ ก็บ่ได้สูบ แล้วก็รอฝน แต่ละปีคันดำบ่ได้รอฝนนะคะ เอาก้านี่ โอ้ย มดเนี่ยมากัดคันตาย เดี๋ยวมดท้อหยัง อยากมาเห็นอ้าย ในวันแต่งชุดเจ้าบ่าว ถึงบ่ได้เป็นเจ้าสาว แฟนเก่าคนนี้ยังมา เพื่อนโทรไปบอก ถึงบางกอกว่าอ้ายวิวาห์ อารมณ์ดีแล้วนะคะเช้านี้ ลางานมาแท็กซี่มา ร่วมงานเป็นแขกส่วนเกิน อารมณ์ดีเพิ่นคือร้องเพลงอกหักเลยค่ะ อย่าเมินเด้ออ้าย อย่าตกใจหากได้เห็นหน้า น้องอยากให้สิ้นปัญหา ก่อนเราจะหันทางเดิน เส้นทางรักเก่า ที่สองเราร่วมกันเผชิญ ที่ถือเป็นเรื่องบังเอิญ ก่อนอ้ายเดินคู่เคียงเจ้าสาว เป็นเจ้าบ่าวที่ดีเถิดหนอ เจ้าสาวนั่งรอ พาขวัญต้องคอยสองเจ้า โอ้ย ขอโทษเด้ออ้าย ที่น้ำตาน้องซึมบางคราว จูงแขนอ้ายผูกฝ้ายขาว อวยพรยิ้มส่งทางใจ อยากมาเห็นอ้ายในวันแต่งชุดเจ้าบ่าว ความฝันอยากเป็นเจ้าสาว สูญเปล่าต้องขอลาไกล แต่งชุดเจ้าบ่าว อ้ายหล่อเหลาอย่างน้องวาดไว้ ขอยืนมองไกลๆ กล่าวอวยชัยให้อ้ายโชคดี โอ้ย สมัญญาหลายแท้เด้ มันห่างละหญ้าขึ้นนี่พี่น้องเอ้ย เช้าๆ อย่างนี้ก็จะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะ อย่าแดดสิคะ ครึ้มมาโลดก้อนเมฆนะมาหลายๆ เนี่ย โอ้ย มาแดดฉันก็ฮ้อนตายแล้วเว้ย เฮ็ดง่ายแดดๆ นี่ โอ้ย มันเมื่อยคันครึ้มเลย มันบดอะ เฮ็ดกับพ่อเฮ็ดนะคะ นี่จ้า วันนี้วันหยังพี่น้อง วันศุกร์บ่คะ หลงมื้อหลงวันเลยนะคะ ข้าแต่ก้มดำนานี่หลงมื้อหลงวันแหละ วันศุกร์เนาะ ศุกร์หรือเสาร์วะ น่าจะศุกร์แหละ เออ วันศุกร์ แม่นบ่วะ วันอะไร วันอะไร วันอะไรก็ทำงาน คือวันศุกร์ วันศุกร์ วันสมใจ วันจะวันอะไร มาถอนกล้าคือเก่า เนี่ยนะคะ อันนี้คือมัดกล้าจ้างค่ะ มัดละ 3 บาทนะคะ เห็นในฝั่งไทยเขาเจ้ามัดละ 6 บาทเลย ตายแล้ว สิหาอันแต่เงินมาอันจ้างโลกานะครับ พอแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย ซับกว่าเขาซื้อข้าวกิน บ่ไหวนะคะ เฮ็ดอีแหล่บ้านนาเบิ่งดู เฮ็ดนางเขียวบ้านนาเบิ่งดู โอ้ มาเด้อ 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 ผู้ใดใจดี มาเตะกล้าซอยหน่อยค่ะ น้องนี่เป็นสาวบ้านนา เข้ามากับน้องสาวดำนา เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วของเราก็ยังอีกของพี่อีก โอ้ย บ่ได้หยุดง่ายๆดอกพี่น้องเอ้ย ไปดำของเอื้อยแล้วก็ของน้องชายอีกอยู่บ้านใหม่ แล้วหนีก็ได้ เพราะว่าคนมันไม่เยอะ เราก็ต้องดำรวมกัน ปีนี้ได้กลับมาเฮ็ดนา พร้อมหน้าพร้อมตากันหมดอ้ายเอื้อยน้องหมดสุขุสุคนเลยค่ะ เหมือนได้ย้อนไปวัยเด็กเลยนะคะ คิดถึงตอนสมัยยังน้อยๆไปเลยพี่น้องเอ้ย ดำนา ดำนาแล้วก็โคกัน ก็ม่วนกุ๊บอยู่นะคะ โคกันเรื่องตั้งแต่สมัยยังน้อยๆ เล่ากันมาแล้วก็หัวค่ะ มีความสุขดีนะคะ ลงหาตัวเขา กล้าเลยเป็นกีบเป็นกีบเลยพี่น้องเอ้ย ดำสกีบเดียวกีบเดียวเลยค่ะ กล้ามันห่างนะคะ ห่าง คันโลกาในตอน <laughs> มันแดดแดด คันมันแดดแล้วก็นั่งลง นั่งลงแล้วก็เปื้อนเบิดนะคะ ตอนลงมาใหม่นี่ก็โกโก้เอาอยู่ ลกไปลกมา เปียกเบิดค่ะ นั่งจ้ำลงเลย กะหญ้านี่จะไม่มาคือกันกะคัก เนี่ยปลาดุก ค่ะ ของเราเตะเอง ไม่มีว่าคำว่าบวบนะคะ เราก็จะทะนุถนอม ปวดหลังเลย มัดกล้าก่อนค่ะ มัดกล้าก่อน อุ้ย ข้าวเช้ายังไม่ได้กินนะคะ ดื่มนมไปขวดหนึ่งค่ะ ไวตามิล จะได้จากมัด ง่ายค่ะ ก็เราไม่ต้องตอกยากนะคะ ตัดเลย หนึ่งค่ะ สองค่ะ อุ๊ย หัวสักเลย ไม่ขาดหน้าแล้ว สี่ค่ะ ห้า จะได้คนละตาไหมเนาะ โอ้ย หก เจ็ด แปดค่ะ โอ้ ได้อยู่ 10 มัดค่ะ ได้ไป 10 มัด เก้า ประมาณ 10 มัดนะคะ ตอกง่ายนะ โอ้ย 10 11 ก็ไม่พอ น้อยเอา ไป 10 มัดค่ะ ตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย มาลุกรอเวลา เพื่อน้องชายไถขาดแล้วนะคะ เช้านี้ก็ยังอยู่กับลิซี่ที่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ ช่วงนี้ก็อยู่ในหาไฮ่นาหน้านี่แหละค่ะ คันบ่แล้วพุ้นละค่ะ แล้วก็ยังสิได้ไปซอยหมู่ซอยพวกอีกคือเก่านะคะ นี่ก็ขอบคุณขอบคุณอ้ายเอื้อยเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ศรีกันดานะคะ ติดตามคลิปหน้าตอนสวยๆ ค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า ออกค่ะแม่